สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ ตัวนี้จะสานด้วยริบบิ้น3เส้นนะคะ แล้วก็ใส่เหรียญที่หลังนะ สวยๆ น่ารักน่ารักเล็กๆ จิ๋วๆ นะคะ นี่นะ จะสีไหนก็สวยน่ารักเหมือนกันค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตาระฆังเบอร์2นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสานกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้น3เส้นที่ความยาว 95 เซนติเมตรนะ รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา สวมด้วยเส้นที่2 เส้นที่3นะ สอดเข้าตรงช่องที่1 แล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่2ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้เป็นฐาน3นะ ทีนี้เราก็จะมาสานเป็นฐาน6กันนะคะลีจะจับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นมาด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาด้านล่าง นี่นะ แล้วก็จับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือนะคะ สอดเข้าตรงช่องนี้ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน นี่นะ แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง6เส้นนะคะ กดๆจับๆให้กระชับเลย นี่นะ ได้เป็นฐาน6นะคะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่ง ทั้ง6เส้นเลย แบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่2 เส้นที่2 ทับด้วยเส้นที่3 เราจะมีริบบิ้น3เส้นด้านบน แล้วก็มีริบบิ้น3เส้นด้านล่าง ในลักษณะนี้นะคะ นี่นะ ทีนี้เราก็จะมาสานสลับกันเลยนะคะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมา เส้นที่1ด้านล่างขึ้นมาด้านบน 2ด้านบนวางลงมา เอา2ด้านล่างขึ้นมาด้านบน 3ด้านบนวางลงมา เอา3ด้านล่างขึ้นมาด้านบน แบบนี้นะ เสร็จแล้วจับหมุนมานะคะ นี่นะ เราก็จะเหลือริบบิ้น3เส้นด้านบนเหมือนเดิม ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมานะ เส้นที่2สอดเข้าตรงช่องนี้เลยนะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมา ในแบบนี้ เส้นที่3สอดเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะ ออกช่องถัดมาเลย นะ ได้แบบนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะ ทีนี้เราก็จะมาไล่จับให้เข้าที่ ทั้ง6เส้นเลย นะ ได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาจับให้เข้าที่อีกนิดนึง ทั้ง6เส้นเลยนี่นะทีนี้เราก็จะมานับข้าม2เส้นนะคะแล้วก็พาดนะดีจะเริ่มนับจากเส้นนี้ก่อนเลยนะคะ1 2จับริบบิ้นพาดมา1 2จับริบบิ้นพาดมา1 2จับเอาริบบิ้นพาดมา1 2จับเอาริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้น2เส้นนะคะจะไม่มีที่พาดแล้วนะดีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้ขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะเส้นถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมา ในแบบนี้ เส้นที่2จับริบบิ้นโค้งมาลักษณะเดียวกันขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะออกช่องถัดมาเลย แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ ได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาจับให้เข้าที่อีกนิดนึง นี่นะคะกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่าน2เส้นนะนี่นะคะ1 2แบบนี้นะ ทั้ง6เส้นเลยค่ะ นะคะเสร็จแล้วจับให้กระชับเลยค่ะทั้ง6เส้นเลย นะคะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาจับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่ง ทั้ง6เส้นเลย นี่นะคะจะได้แบบนี้นะทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะเส้นถัดจากเส้นของเขานะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้ ต่อเลยนะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยเส้นถัดจากเส้นของเขานะคะ นี่นะ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย ทีนี้ก็เส้นที่6แล้วนะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะเปิดกลีบนี้ขึ้นมาดูนิดนึงนะเราจะได้มองเห็นตรงตัวดอกนะคะ ช่องที่เราจะเสียบลงมานะ นี่นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง ทั้ง6กลีบ6เส้นเลย นี่นะคะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่าน2เส้นนะ นี่นะคะ เร็วไปไหมคะถ้าเร็วยังไงก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะคะ นะคะเสร็จแล้วจับให้กระชับเลยค่ะ ทั้ง6เส้นเลย นี่นะคะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าค่ะแล้วก็อ้อมมาในลักษณะนี้นะคะเสร็จแล้วเอาตัวริบบิ้นเส้นถัดมานะคะพาดขึ้นไปทับด้านบนในลักษณะนี้แล้วก็จับตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะ แล้วเราก็จะขยับมาตรงปลายนะคะเสียบลงตรงตัวดอกนะด้านล่างเลยนะคะลอดผ่านมา2เส้นนะ นี่นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะเราจะดึงอยู่ในลักษณะนี้ก่อนนะคะจะยังไม่ให้กระชับนะ ต่อเลยนะคะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าในลักษณะนี้แล้วเอาตัวริบบิ้นเส้นถัดมาพาดขึ้นไปด้านบนก่อนจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงตรงตัวดอกนะลอดผ่านมา2เส้นนะคะริบบิ้นจะมาออกตรงนี้นะนี่นะคะตรงกลีบแรกเลยนะ ให้ออกมาในลักษณะนี้แล้วเราก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้นะ นี่นะต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะได้แบบนี้ ต่อเลยจับริบบิ้นพับมาด้านหน้า อ้อมไปตรงด้านหลังของเส้นถัดมาเลยนะคะจับตัวริบบิ้นเส้นถัดมาพาดขึ้นไปด้านบนนะคะตัวนี้จะเป็นริบบิ้นที่มาซ้อนกันนะคะที่ลอดผ่านมานะให้พาดขึ้นไปคู่กันในลักษณะนี้เลยแล้วก็จับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะ นี่นะคะแล้วก็ ค่อยๆดึงลงมานะ จะได้แบบนี้นี่นะคะต่อเลยนะริบบิ้นจะเป็นเส้นยาวนะคะด้านในนะเอาริบบิ้นเส้นด้านในมาสาน จับริบบิ้นพับมาด้านหน้าในลักษณะนี้นะคะอ้อมผ่านมาเลยนะคะเอาตัวริบบิ้นเส้นถัดมานะพาดขึ้นไปด้านบนแล้วจับเอาตัวริบบิ้น พับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งขยับมาตรงปลายนะคะจะเป็นริบบิ้นเส้นด้านในนะคะพอริบบิ้นมาชนกันในลักษณะนี้นะ แล้วก็เสียบเข้าไปตรงกลีบด้านในในลักษณะนี้ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็ลอดผ่านลงมาเลย ลอดผ่าน2เส้นมาเลยนะคะด้านล่างนี้เลยนะ แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมาค่ะ ได้แบบนี้นะคะนี่นะ นี่นะคะทีนี้เราก็จะมาได้จับกลีบกันอีกครั้งหนึ่ง ทั้ง6กลีบ6เส้นเลย นี่นะคะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนนะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังในลักษณะนี้นะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง สอดลอดผ่านด้านล่างเลยนะคะของตัวดอกนะลอดผ่าน2เส้นมาเลย นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ พร้อมดูกลีบด้วยนะคะ นี่นะ ค่อยๆจับกลีบลงมานะคะ นี่นะคะจะได้ในลักษณะนี้ต่อเลยนะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็สอดลงไปลอดผ่าน2เส้นมาเลย นี่นะพร้อมดูกลีบด้วยนะคะ นี่นะคะกลีบจะได้ในลักษณะนี้ ต่อเลยนะคะตัวนี้ริบบิ้นจะมาชนกันพอดีนะคะเราก็จะเอาริบบิ้นเส้นด้านในมาสานจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะสอดลอดผ่านมาเลยนะคะ 2เส้นนะ ค่อยๆดึงลงมาพร้อมดูกลีบ นี่นะคะได้แบบนี้เราจะทำเหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย ทีนี้ก็เส้นที่6แล้วนะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะสอดลอดผ่าน2เส้นมาเลยนะคะนี่นะริบบิ้นจะออกตรงนี้ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะพร้อมดูกลีบด้วยนะคะ นี่นะได้แบบนี้นะคะ เราก็จะมาได้จับกลีบกันอีกครั้งหนึ่ง ทั้ง6กลีบ6เส้นเลย นี่นะคะพอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะทีนี้เราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะตัดออกสั้นหมดเลยค่ะทั้ง6เส้นเลย นี่นะคะตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะทีนี้เราก็จะมาใส่เหรียญตอนขั้นตอนสุดท้ายกันเลยนะคะใส่เหรียญลงไปเลยนะ นี่นะคะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะตัวนี้จะเป็นลายดอกอรพิมสวยๆแบบง่ายๆเพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะสำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ